สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโครงการ helpmepls จากห้อง หนึ่งสี่สี่ ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาสอนเนื้อหาสอบกลางภาคของน้องๆม .หนึ่ง กันค่ะ วันนี้ที่พวกพี่ๆจะมาสอนนะคะ มี unit ที่ หก ถึง unit ที่ แปด ค่ะสำหรับ unit ที่ หก นะคะ ที่พวกพี่จะมาสอนกันก็จะเป็นเรื่อง grammar นะคะ เกี่ยวกับ present simple tense present continuous tense นะคะ แล้วก็จะมีพวก vocabulary ให้ด้วยค่ะ เรื่องแรกสำหรับ unit ที่ หก นะคะ จะเป็นเรื่อง present simple tense ค่ะ present simple tense นะคะ ใช้กับการพูดถึง fact หรือว่าสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นการกล่าวถึงกิจวัตรประจำวันที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง หรือว่าจะเป็นกำหนดการต่างๆค่ะ แบบแรกนะคะคือประโยคบอกเล่าค่ะ โดยประโยคบอกเล่านะ แบบแรกนะคะจะเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ โดยที่ประโยคบอกเล่าเนี่ยจะมีโครงสร้างนะคะเป็น subject บวก verb หนึ่ง ค่ะ แต่ว่าตัว verb หนึ่งเนี่ยจะต้องเติม s หรือไม่ก็ es ด้วยนะคะ ในกรณีที่ประธานเป็นเอกพจน์ค่ะ เช่นคำว่า he she it ค่ะ ตัวอย่างของประโยคบอกเล่านะคะ He always go to school by bus ค่ะ หรือว่าถ้าเป็นแบบบอกกำหนดการนะคะ หรือถ้าเป็นประโยคที่บอกกำหนดการนะคะ เช่น ประโยคที่ว่า The meeting is start at eight o'clock ค่ะ แบบที่สองนะคะ ประโยคปฏิเสธค่ะ ประโยคปฏิเสธนะคะ มีโครงสร้างก็คือ subject บวก do หรือ does นะคะ บวก not แล้วก็บวก verb ช่องที่ หนึ่ง ค่ะ ตัวอย่างของประโยคปฏิเสธนะคะ เช่น I don't like chocolate ค่ะ แบบต่อไปนะคะ คือประโยคคำถามค่ะ ประโยคคำถามเนี่ยนะคะ จะมีโครงสร้างก็คือ do หรือว่า does บวก subject แล้วก็บวกด้วย verb ที่ หนึ่ง ค่ะ โดยประโยคคำถามนะคะ ใช้กับประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบว่า yes หรือ no ค่ะ เช่น ประโยคคำถามที่ว่า Do you enjoy reading books? คำตอบก็ควรจะตอบว่า Yes, I do หรือ No, I don't ค่ะ แบบต่อไปนะคะใช้กับ W H question ค่ะ W H question นะคะ จะมีโครงสร้างแบบนี้ค่ะ W H question บวก verb to be หรือว่า verb to do บวก subject แล้วค่อยบวกไว้ verb ช่องที่ หนึ่ง ค่ะ ตัวอย่างของประโยคนะคะ เช่น Where do you work? คำตอบก็ควรจะตอบว่า I work at A B C Company. สำหรับคำกริยาวิเศษที่ใช้บอกความถี่สำหรับ present simple tense นะคะ จะมีคำว่า always, usually, sometimes, often, rarely, never ค่ะ
สำหรับหัวข้อต่อมานะคะก็คือ present continuous tense ค่ะ present continuous tense นะคะใช้สำหรับพูดบอกเล่าเหตุการณ์ในปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ อันแรกนะคะก็คือประโยคบอกเล่าค่ะ องค์ประกอบของประโยคบอกเล่านะคะ ก็จะประกอบด้วยประธานบวกกับ is am are แล้วก็ verb ing ค่ะ ตัวอย่างประโยคก็คือ We are waiting for the teacher ค่ะ ต่อมานะคะเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ ประโยคปฏิเสธนะคะก็จะประกอบด้วย subject isn't aren't แล้วก็ verb one ค่ะ ตัวตัวอย่างประโยคนะคะก็คือ They aren't attending the meeting ประโยคคำถามนะคะ ประโยคคำถามเนี่ยจะประกอบด้วย is am are บวกประธานค่ะ แล้วก็ verb ing เนาะ ตัวอย่างประโยคนะคะก็คือ Is Ann doing homework? คำตอบนะคะส่วนมากก็จะตอบ yes or no ค่ะ โดย yes no นะคะก็จะตามด้วยประธานแล้วก็ตามด้วยเอ่อ is am are ค่ะ ต่อมาสุดท้ายนะคะเป็น W H question ค่ะ W H question นะคะประกอบด้วย W H บวก is am are ค่ะ แล้วก็ verb ing เนาะ ตัวอย่างประโยคเช่น What are you doing right now? คำตอบนะคะก็จะตอบ I'm playing a video games ก็จะตอบเป็นเหมือนเหตุผลนะคะ จะไม่ตอบเป็น yes no เนาะ ต่อมานะคะ present continuous เนี่ยมี adverb of time ดังนี้ค่ะ Now ค่ะ Nowadays, right now, today, at this moment and at present ประมาณนี้ค่ะ
สำหรับหลักการการเติม ing ของ verb นะคะ ถ้า verb ตัวที่ลงท้ายด้วยตัว e ให้เราตัดตัว e ทิ้ง แล้วเติม ing ต่อท้ายค่ะ สำหรับ verb นะคะ ที่ลงท้ายด้วยตัว i e เราจะตัด i กับ e ทิ้ง แล้วเติม y ing สำหรับ verb นะคะ ที่ตัวก่อนตัวสุดท้ายเนี่ย ตัวนี้นะคะ เป็นสระ สระมีอะไรบ้างก็คือ a e i o u ถ้าตัวก่อนตัวสุดท้ายเป็น a e i o u เราจะเบิ้ลตัวอักษรตัวสุดท้าย อย่างนี้เราก็เติม ing ค่ะ
ต่อมาจะเป็น Unit เจ็ด นะคะ Unit เจ็ด นี่ก็จะมี grammar แล้วก็ vocab เหมือนเดิมเลย grammar เนี่ยมี past simple of to be, past simple affirmative tense, there was แล้วก็ there were ค่ะ ส่วน vocab เนี่ยจะมี sports, sport competitions, sport people ค่ะ grammar อันแรกก็คือ past simple tense past simple tense เนี่ยเราจะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดแล้ว แล้วก็จบไปแล้วเนาะ แล้วก็ past simple tense เนี่ยส่วนใหญ่จะมีคำบอกเวลา เช่น last ago อะไรนี้แบบ last week มานี้ค่ะ past simple of to be เนาะจะใช้ I you we they ค่ะ แล้วก็จะใช้ were ตามหลัง ส่วน he she it ก็จะใช้ was เนาะ รูปแบบนะคะก็จะเป็นประโยคบอกเล่าเนี่ยก็จะมี subject was were บวก at แบบนี้ ถ้าเป็นตัวอย่างนี้ก็คือ she Was เห็นไหมว่าจะมี was เนาะแทนคำว่า is she was at a แล้วก็เป็นสถานที่เนาะ at ตามด้วยสถานที่ประมาณนี้ค่ะ ต่อมาเป็นประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธเนี่ยก็จะมีประธานตามด้วย was not were not แล้วก็บวก at เหมือนเดิม เพียงแค่แบบ คือมันรูปประโยคเหมือนประโยคบอกเล่าเลย แค่เราอะเติม not เข้าไปหลัง was were แค่นี้เอง ต่อมาเป็นประโยคคำถามค่ะ ประโยคคำถามเนี่ยจะขึ้นต้นด้วย was was were แทนนะ แล้วก็ตามด้วยประธานแล้วก็สถานที่เหมือนเดิม ตามประมาณนี้ สุดท้ายนะคะ there was there were ค่ะ there was there were เนี่ยมีความหมายว่าเคยมีเนาะ เคยมี แล้วก็ใช้บอกว่าเคยมีอะไรอยู่ในอดีต ถ้าเป็น there was เนี่ยจะตามหลังด้วยนามเอกพจน์ he she แล้วก็ it แล้วก็ I ถ้าเป็น there were เนี่ยจะตามหลังด้วยนามพหูพจน์ you we they ประมาณนี้ ตัวอย่างนะคะก็คือ there was a winner from Thailand last year ต่อมานะคะก็คือ there was not a winner from Thailand last year ก็จะเป็นประโยคที่เป็น positive แล้วก็ negative เนาะ
สำหรับหลักการการเติม ed ของ verb นะคะ หลักการเนี่ยจะคล้ายๆกับการเติม ing ของ verb เหมือนกันค่ะ ถ้า verb ของเรา ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นตัว e เราไม่ต้องใส่ e ซ้ำแล้วนะคะ เราใส่ตัว d ได้เลย แบบนี้ แล้วถ้า verb ของเราเนี่ย นี่คือตัวสุดท้ายเนาะ ตัวก่อนตัวสุดท้าย เป็นสระ สระคืออะไร a e i o u ถ้ามันเป็นสระ เราจะเบิ้ลตัวสุดท้าย แล้วค่อยเติม ed ค่ะ เช่น คำนี้คำว่า plan ตัว n เป็นตัวสุดท้ายเนาะ ตัวก่อนตัวสุดท้ายก็คือตัว a ซึ่ง a เนี่ยเป็นสระ ดังนั้นเราต้องเบิ้ลตัวสุดท้ายซึ่งก็คือตัว n สองรอบ แล้วค่อยเติม ed อย่างนี้
ต่อไปก็คือ past simple affirmative นะคะ past simple affirmative เนี่ยเราใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดแล้วก็จบลงในอดีต มักมีคำบอกเวลาก็คือ last แล้วก็ ago เป็นต้นค่ะ รูปประโยคเนี่ยอย่างเช่น ประธานบวกด้วย verb ช่องสองค่ะ หลักการเติม ed ที่เราต้องรู้นะคะ มีทั้งหมด สี่ ข้อค่ะ ข้อแรกก็คือ verb เนี่ยมีทั้งรูปแบบแปรผันแล้วก็เติม ed ค่ะ ตัวอย่าง verb ที่เติม ed ก็เช่นคำว่า walk เราจะเติม ed ข้างหลัง คำว่า want ก็จะเติม ed ข้างหลังค่ะ ส่วน verb ที่เราจะเปลี่ยนรูปเนี่ย อย่างเช่นคำว่า write เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่า wrote ค่ะ ข้อที่สองนะคะ verb เนี่ยลงท้ายด้วย e สามารถเติม d ได้เลย อย่างเช่นคำว่า four เนี่ยมี e อยู่แล้วตัวสุดท้าย เราก็สามารถเติม d ตามหลังไปได้เลย design ก็เหมือนกัน มี e อยู่แล้ว เราก็เติม d ตามไปได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นข้อที่สาม verb ที่ลงท้ายด้วย y เนี่ย เราจะต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม ed อย่างเช่นคำว่า cry เนี่ย มี y อยู่ข้างหลังใช่ไหม เราก็ตัด y ทิ้ง แล้วก็เติม ied ค่ะ เหมือนกันกับคำว่า try ค่ะ เราก็จะเปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม ed อย่างนี้ ข้อสุดท้ายนะคะ เราจะเติมตัวสะกดเพิ่มอีกหนึ่งตัว แล้วตามด้วย ed ต่อเมื่อคำเนี่ยมีพยางค์เดียว สระตัวเดียว สะกดตัวเดียว แล้วก็สระเนี่ยมักเป็นสระเสียงสั้น ได้แก่ a e i o u ค่ะ อย่างเช่นคำว่า stop เนี่ยมีตัว p อยู่ข้างหลัง เราก็จะเติมตัว p อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตามด้วย ed คำว่า chat ก็จะมีสระแล้วก็ตามด้วย t ซึ่งเป็นทั้งหมดเนี่ยตัว a เป็นสระเสียงสั้นเนาะ เราก็จะเติมตัว t เพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วค่อยตามด้วย ed ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคำศัพท์ของบทที่เจ็ดนะ อันนี้น้องๆลองไปท่องกันเองได้เลยนะคะ
Unit สุดท้ายนะคะ Unit ที่ แปด ค่ะ Grammar ที่เราจะมาเรียนกันนะคะ ก็คือ past simple tense แบบ negative past simple tense แบบ yes no question แล้วก็ short answer ค่ะ แล้วก็ past simple tense ดับเบิลยู เอช question ค่ะ แล้วก็จะมีคำศัพท์ในบทนี้ด้วยค่ะ Past simple tense แบบ negative ค่ะ แบบนี้เนี่ยใช้กับเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นเลยในอดีตนะคะ โครงสร้างของประโยคเนี่ยก็จะเป็น subject บวก didn't แล้วก็บวกด้วย verb ช่องที่หนึ่งค่ะ ตัวอย่างของประโยคนะคะ เช่น She didn't eat lunch yesterday. แบบที่สองนะคะ past simple tense แบบ yes no question แล้วก็ short answer ค่ะ โครงสร้างของประโยคนะคะ จะเป็น did บวก subject บวก verb หนึ่งค่ะ แบบสุดท้ายนะคะ past simple tense แบบ ดับเบิลยู เอช question ค่ะ โครงสร้างประโยคนะคะ ดับเบิลยู เอช question did บวกด้วย subject บวกด้วย verb ช่องที่หนึ่งค่ะ ในการใช้แบบนี้เนี่ย เราจะไม่ต้องการคำตอบที่ว่า yes หรือ no นะคะ เช่นคำถามที่ว่า Which film did you see on Sunday? แบบนี้ค่ะ
ส่วนใน unit นี้นะคะ adverb of time ก็จะมี yesterday, last, ago, before แล้วก็ formerly ค่ะ
สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่อยากได้ชีทสรุปหรือว่าเอกสารที่พี่ใช้ประกอบการสอนเนี่ย น้องๆ สามารถเข้าไปใน ไอ จี helpmepls หนึ่งสี่สี่ นะคะ พี่จะแปะ ไอ จี ไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ โดยในชีทเนี่ยจะมี vocabulary practice ค่ะ เอาไว้ให้น้องๆได้ทบทวนคำศัพท์กันค่ะ โดยพี่ๆจะมีคำศัพท์ให้แล้วก็จะมีช่อง meaning ค่ะ ซึ่งน้องๆจะได้ไปหาความหมายของคำศัพท์นั้นๆ แล้วก็จะได้ใช้ในการจดจำคำศัพท์ไปใช้ในการสอบนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ